เชิงงัดกระเด็นลงไปข้างทาง
ดูครับรถอุทยานเองดูทำเข้าไปได้ อันนี้เป็นสวัสดิการครอบครัวอุทยานนะครับเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยครับ วันนี้สัมปทานให้เฉพาะครอบครัวอุทยานเป็นคนดูแลเรื่องส่องสัตว์ ผมว่าเขาขาดความรู้ ควรจะอบรมให้พวกนี้หน่อย ทั้งๆที่ส่องสัตว์ทุกวันทุกคืน นั่น
ไม่เข้า ยังเรามันเข้า มันต้องเข้าเข้าเข้าฝั่งเนี้ย
มันหันมาแล้วครับ ชูหางชูงาด้วย มันจงคงโกรธ
มันเหมือนรู้สึกว่ามันโดนล้อมอ่ะเนาะ
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยไปไหนดี
มันก็ระแวงอ่ะ
เนี่ยดูทุกคนไม่เคยอ่านเลยว่าเจอช้างให้ดับไฟหน้าให้อยู่เฉยๆ
เดี๋ยวมันระแวง
เปิดไฟใส่กันหมด ดีๆไล่ไปเลยไล่ไปเลยไล่ไฟมันไปเลย
ขึ้นเลยเนินไปเลย